มือปราบสัมภเวสี จากการที่หมอปลาได้เดินทางมาถึงบ้าน เขาสามารถสัมผัสได้ถึงดวงวิญญาณสัมภเวสีภายในบ้าน แต่แค่นั้นยังไม่พอ เมื่อหมอปลายังสัมผัสถึงดวงวิญญาณสัมภเวสีที่มาจากบ้านร้างฝั่งตรงข้ามได้อีก และมีส่วนที่ทำให้น้องตั๊กแตนมีอาการเหล่านั้น หมอปลาจึงได้ให้น้องมาทำพิธีตรงที่บ้านร้างนั่นครับ
พี่ เอ่อ ดึงไปคลองที่หิ้งพระมาพี่นะครับ หอแม่ง พี่ให้ใครปีนเอาไปคลองกันเล็กข้างบนหน่อยได้ไหมเล็กข้างบนนะครับ พี่เอากดเลยกดไปครับกดกดกดอันนี้กดกดไม่กดกดกดปลายปลายมีดนะครับโอเคกดปลายมีดนะครับ
แตนอยู่เฉยสิลูกอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
ไม่เจ็บลูกไม่เจ็บไม่เจ็บหายลูก
ไม่เจ็บ เดี๋ยวหายลูกเดี๋ยวหายเดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
เมื่อทุกอย่างพร้อม หมอปลา ก็เริ่มทำพิธี
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสักเคกาเมจะรูเปสิริคาระตะเจจันตะลิเขพระเตมีใบพระมหาชนกพระมหาโสพระของพระพุทธพระรหัสพระสัจจโนพระสาพระราหูพระสมุทรพระระพระรามพระหนุมานพระรามสูพระวิทูบุริกาสุนันยักษ์พญานาคพญาครุฑพระนิกาหาสมุทรพระตัณหาพระพุทธวิปัสเสปิตุมาลาวสุ
เฉยเฉยสิลูกเฉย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  มาจับมือ จับไปเลย
พอหมอปลาสวด
กินอนพระพุทธที่นอนกินในกระเวกภาษามหากุมภกาลันยักษามหาบิราชพระโคอิสวราชพระมัตนยาพระบารมีตาติงตาสิตุนะโมพุทธายะธัมโมพุทธายะกาตินามะปะเตขสักการะบูชาโค
น้องตั๊กแตนก็เริ่มร้อง เหมือนอย่างในคลิป ตอนที่อยู่บ้านหมอปลาครับ
เทพเทวาหลวงพ่อโสธรพระยาครุฑพระพรหมพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรพระห้าปากาที่ปกเกล้าปกเกล้าเจ้าอยู่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรรวมถึงพระมหากษัตริย์ทุกๆองค์จปาพระพงศ์อุมาชาตุมาศรีโพธิพระข้าหลวงปู่สงฆ์หลวงปู่ครูบาศรีวิชัย พระภะวะโตอะระหะโตสัม
ยิ่งเวลาผ่านไปน้องตั๊กแตนยิ่งร้องและต่อต้านมากขึ้น เรามาเอาใจช่วยหมอปลาและน้องกัน ขอให้การทำพิธีสำเร็จผ่านพ้นไปด้วยดีด้วยเถอะครับ
เออเดี๋ยวปล่อยลูกเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อย แอน แอนเออแป๊บนึงลูกแป๊บเดียวแป๊บเดียว เสร็จแล้ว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 เดี๋ยวไปทิ้งแล้วเดี๋ยวไปทิ้งแล้วแป๊บนึงลูกแป๊บเดียวแป๊บเดียว เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วลูก เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเตนะธรรมะตระปะระเต
แอน
นะ
แป๊บนึงลูกแป๊บเดียวแป๊บเดียวเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้ว แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อิมาสมิงกะเตวะนะเตสมะตัสสะตะนะสัตตะสังอนิพุทธปะสังอนิพุทธปะระปะระเตระสัตตะ อิมาสมิงกะเตตัสสะตะนะธรรมะตระปะระเตระเตสมะตัสสะตะนะปะระเตพุทธเตสมะสัตตะระปะระเต อิมาสมิงกะเตมะนะสัตตะระปะระเตระสัตตะ
บ้านกับบ้านเราลูกกับบ้านเรา แอน
อิมาสมิงกะเตมะนะเตสมะตัสสะตะนะสัตตะสังอนิพุทธปะระเตระโต อิมาสมิงกะเตมะนะเตสมะตัสสะตะนะสัตตะสัง ตอนนี้พุทธปะเตเตระเตสมะตาสัตตะเตนะธรรมะตระปะเตเตระเตสมะตัสสะตะนะปะระเตพุทธเตเตเตสมะสัตตะระปะระเตนะสัตตะตะ นะสัตตะตะ อิมาสมิงกะเตมะนะเตระตะตะเวเจตานะสัตตะตะองคาตวจิตวติปะอิตัง โตโยปฏิสมังคัตตะระปะระเตตาตะสมติปะนะมะตะเปเตวังตะอินะสวะติเตภะวะตะเต โสอิเตปิโสโมโหเตเตเตมะโนอิมาพุทธะ อิติ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เอ่อ ให้ใครเอาอันเนี้ยแบ่งครึ่งนึงไปโรยในบ้านกับบนบ้าน แบ่งอันนี้แบ่งอันนี้ครึ่งนึงไปโรยทั้งบนบ้านกับบริบริเวณบ้านพี่ตัวเนี้ย
แข็งแข็งมากเลย เอาหนวดไปลูกหนวด
ตกามรเพตกาตกามรเพตนาติกาเยกาเยเตนะสิตังสัพพิติ
แม่ก็อยู่เนี่ย ดูแล อ่าอ่าเดี๋ยวแม่ให้นอนป่ะ
โอเคเสร็จแล้วแอนเสร็จแล้ว
พอแล้วพ่อพ่อพอแล้ว พ่อพอแล้ว เล่น
ลูกหายนะ อิติปิโสวิเศษโสสิติปิโสอิติปิโสวิเศษโสวิเศษโส อิติปิโสวิเศษโส อ่าแต่ครับอ่าแต่เอามือจิ้มในมือนิดนึงครับเอาเอานิ้วจิ้มนิดนึง
หมอปลาให้ทำการกรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณสัมภเวสี
อิทังเมยาตินังโหตุยาตุตาโหตุยาตโยครับที่ทำการเบียดเบียนเด็กผู้หญิงคนนี้โดยเทินขอให้ท่านทั้งหลายจงรับบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้มากระทำนี้และปลดปล่อยให้บุญทั้งหลายขอให้บุญทั้งหลายปลดปล่อยให้น้องคนนี้แต่อยู่ในความสุขอย่ามารบกวนอาวีจากน้องคนนี้โดยเทินสาธุสาธุสาธุเดี๋ยวพี่เอาเนี่ยโรยให้รอบบาทสองลังเนี่ยรอบแล้วก็เอาน้ำมนต์ไปกับผมตาม และและน้ำมนต์เนี่ยต่อไปกับผมที่บ้านของน้องอยู่นะโรยทั้งสองลังกันเลยโรยรอบบริเวณที่เนี่ย
ครับผมแล้วผมน้ำมนต์ตามได้ป่ะครับผม
นะ ให้ใครผมน้ำมนต์ตาม
ให้เอบีอ่ะ เอ
สุดท้าย ได้นำข้าวตอกดอกไม้และน้ำมนต์ไปโปรยและประพรมให้ทั่วบริเวณบ้านร้างและที่บ้านน้องตั๊กแตนให้หมด ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ
ครั้งแรกที่หมอปลาเจอน้องค่ะหมอปลาสัมผัสอะไรได้บ้างที่บ้านหมอปลา
เอ่อครั้งแรกที่เจอน้องเนี่ยรู้แล้วว่าน้องเขาว่าโดนวิญญาณพวกนี้คุกคามถึงทำให้น้องเนี่ย ร้องไห้เหมือนกับเหมือนว่าใครมากลั่นแกล้งน้องตลอดเวลานั่นคือสัมผัสจากตรงนั้นทีนี้การแก้ไขเนี่ยผมต้องแก้ไขให้ตัวของน้องเนี่ยได้ปกติก่อนตอนที่อยู่บ้านผมซ่องว่าแรกเนี่ยน้องจะเกิดอาการตอนที่สวดมนต์ ก็เกิดอาการเพราะว่าร้อนหรือว่าจะปวดที่หัวเพราะว่าต้องเอาสายสิญจน์เนี่ยพันที่ศีรษะน้องแต่หลังจากที่น้องได้สองวันไปแล้วน้องก็หายเลยผมต้องเดินทางมาแก้ไขณจุดที่เกิดเหตุเท่ากับบ้าน ของน้องหลังเนี่ยครับ
แล้วพอหมอปลาเดินทางมาถึงนี่สัมผัสอะไรได้บ้างคะ
พอเดินทางเข้ามาถึงอ่ะจากบ้านน้องเนี่ยมันก็มีของพลังงานของวิญญาณพวกนี้แล้ว ส่วนหนึ่งแต่พอมองจากหน้าประตูบ้านน้องจึงเห็นบ้านล่างคนเนี้ย เนี่ยคือสาเหตุที่ทำให้น้องเนี่ย เกิดอาการหวาดผวาหรือร้องไห้ตลอดเวลาครับ
แล้วเกี่ยวอะไรกับบ้านร้างหลังนี้คะ
เออบ้านล่างเนี่ยที่มันเกี่ยวข้องเพราะว่าประตูบ้านของน้องเนี่ยมันไปตรงข้ามกับบ้านล่างแล้วทางคนบริเวณเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีต้นมะขามใหญ่บริเวณเนี่ยอยู่ต้นหนึ่งแต่ตอนเนี้ยมันตายไปแล้วเพราะว่าเขาบอกว่าผีมันมันหลอกคนบริเวณเนี่ย เลยมันตัดกัน ก็ทำให้ดวงวิญญาณตรงเนี้ยส่วนหนึ่งอ่ะก็ต้องเข้าไปอยู่ในบ้านล่าง เนี่ยที่ลามมาตกยี่สิบกว่าปีถึงสามสิบปีครับ
เป็นไปได้ยังไงคะที่วิญญาณตัวนี้คือจะมา ทางที่น้องก็ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้
เอ่อเป็นไปได้เพราะว่าประตูหน้าบ้านของน้องเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับบ้านล่างถึงทำไมพวกพลังงานพวกเนี้ยเพราะว่าในเนื้อที่ของบ้านหลังเนี่ยเขาไม่ทำขอบเขตแดนก็ทำให้วิญญาณพวกเนี้ยสามารถที่จะเข้าไปฟังงูได้เพราะมันตรงข้ามอีกอย่างนึงอ่ะน้องเนี่ยเห็นผมถามพ่อเขาเนี่ยเขาบอกว่าน้องเนี่ยจะชอบเดินมาเล่นบริเวณเนี้ยแล้วบางครั้งเนี่ยจะบอกว่าเพื่อนอะรออยู่ในบ้านล่างแล้วเนี่ย ตัวพ่อก็ตามมาดูก็ไม่เจอใคร เนี่ยก็คือส่วนหนึ่งด้วยที่ทำให้น้องเกิดอาการหวาดผวาก็คือวิญญาณที่อยู่ในบริเวณนี้ครับ
แล้วหมอปลาทำการแก้ไขยังไง
เอ่อการแก้ไขวันนี้ผมเองอ่ะต้องเชิญน้องวิญญาณของบ้านหลังเนี้ยเพื่อให้เขาหลุดพ้นให้เขากลับภพภูมิเขาเพื่อไม่ให้มาสร้างความเบียดเบียนกับคนที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ครับผมอยากจะฝากว่าบ้านไข่เนี่ยที่สร้างไว้บริเวณ ตรงข้ามกับบ้านล่างเนี่ยหรือว่าบริเวณตรงนั้นเขาปล่อยล่างมานานๆเนี่ย เราต้องระวังลูกหลานแล้วให้ดีครับเพราะว่าบริเวณบ้านล่างเนี่ยมันอาจจะเกิดจากสัตว์เดรัจฉานหรือสัตว์ที่มีพิษเนี่ยก็ได้ก็ได้ส่วนหนึ่งหรืออย่างหนึ่งอะสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยสำหรับเด็กอ่อนๆเนี่ย เขาสามารถสื่อสารหรือสัมผัสกับพวกวิญญาณพวกนี้ได้ง่ายเพราะจิตก็ยังอ่อนอยู่เราต้องป้องกันทั้งวิญญาณทั้งสัตว์เดรัจฉานที่อยู่บริเวณเนี้ยคือจากจะฝาก คนที่มีลูกหลานนะหรือว่าอยู่ติดกับบ้านล่างเนี่ย ไม่จำเป็น อย่าให้เขาอะไปในบริเวณนั้นเลยเพราะมันจะเสี่ยงกับความไม่ปลอดภัยที่จะเกิดขึ้นกับครอบครัวเขา
แล้วทางด้านครอบครัวหมอปลาอยากฝากอะไรถึงพ่อแม่ไหม
เอ่อผมอยากจะฝากครอบครัวว่า เด็กวันเนี้ย เด็กอ่อนไม่อ่อนคือดัดง่ายเราพยายามสร้างให้เขาว่าเป็นคนดีง่ายโดยการให้น้องพวกเนี้ยนั่งสมาธิ การทำสมาธิถ้าทำตั้งแต่เด็กแรกเกิดนะประมาณสองขวบขึ้นไปเนี่ยมันง่ายฟ้าที่จะไปแก้ไขร่างจากที่ว่าเขาอายุสิบสอง สิบสามไปแล้ว ตอนนั้นนะฮอร์โมนเขากำลังเกิดขึ้นนะเราต้องดูแลน้องกับตรงเนี้ยแล้วน้องของเราเนี่ยหรือลูกหลานของเราเนี่ยจะได้เป็นคนดีครับ
ตอนที่ทำพิธีค่ะแล้วน้องมีอาการปกติน้องอาการเป็นแบบนี้ไหมคะ
ถ้าเป็นกลางคืนก็คือวันพระอาการแบบนี้เลยครับ ครับจะร้องและดิ้น แล้วก็จะโวยวายครับอาการเดียวกันเลยครับ
เราเห็นแล้วเรารู้สึกยังไง
ก็รู้สึกสงสารลูกครับแต่พอทำพิธีไปแล้วก็โล่งโล่งใจครับก็อยากฝากคือสิ่งของแบบนี้ มันไม่มีตัวตนครับ ครับก็คืออยากฝากคือ ยังไงแบบของเราไม่มีตัวตนเราลบหลู่ไม่ได้ครับ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่
เด็กทุกคนเกิดมาก็ต้องการความรัก ความเอาใจใส่จากผู้ปกครอง ผู้ปกครองเองก็มีหน้าที่ที่จะต้องดูแลอบรมสั่งสอนเลี้ยงดูเด็กอย่างเข้าใจ มันสังเกตพฤติกรรมของเด็กอย่างสม่ำเสมอ และคอยแนะนำแนวทางที่ถูกโดยใช้เหตุใช้ผล เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้และเติบโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพครับ สำหรับคุณผู้ชมที่พบกับเรื่องราวลึกลับหรือเชื่อว่าถูกคุกคามจากฝีมือของภูตผีสิ่งเหนือธรรมชาติรายการมือปราบสัมภเวสีอาจจะเป็นอีกทางเลือกที่ช่วยคุณได้สามารถติดต่อรายการได้ตามช่องทางต่อไปนี้เลยครับ พิเศษสำหรับแฟนรายการมือปราบสัมภเวสีร่วมกิจกรรมลุ้นรับของที่ระลึกจากรายการกติกาเพียงเขียนจดหมายระบุข้อคิดที่ได้รับจากการชมรายการมาตามที่อยู่ต่อไปนี้หรือโพสต์ข้อคิดที่ได้รับจากการชมรายการพร้อมระบุชื่อตอนมาทาง เฟซบุ๊ก รายการมือปราบสัมภเวสีเราจะคัดเลือกผู้โชคดีสัปดาห์ละสามรางวัล
คือว่าหมดลมไปประมาณสักครึ่งชั่วโมง
ปาฏิหาริย์สยอง
แล้วเขาก็ฟื้น
ชายชราตายไปกว่าครึ่งชั่วโมงกลับฟื้นคืนชีพ พร้อมกับดวงตาที่เห็นวิญญาณรายล้อม
เทวะสุตาปะติ